โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่ผม Rocket NG นะ วันนี้จะมาสอนต่อเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็ใช้คลิกขวานะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:40 <laughs> รู้สึกว่าจะเสียงจะเบลอๆนิดหนึ่งนะฮะ ก็ขออภัยด้วย พอเพิ่งตื่นก็มาอัดเลยนะครับ โอเค นี่นะครับ จะเป็นเมาส์ที่ผมใช้ในการคลิกขวานะ ถ้าแบบท่านผู้ชมไม่มีมาโครตรงนี้เนี่ย ตรงเนี้ย แนะนำว่าให้กดตรงนี้ก็ได้นะ วิธีการใช้คลิกขวาใช้ยังไงนะครับ อันนี้ผมก็ใช้อยู่นะคลิกขวาในการเราต้องคลิกซ้ายก่อน คลิกซ้าย แล้วก็ใช้คลิกขวา ถึงคลิกขวาจะใช้ได้นะครับ คลิกขวาจะใช้ได้แบบไม่ต้องสะบัดอ่ะ มันจะใช้ได้แบบนิ่งๆเลย อะไรแบบนี้ คลิกขวาก่อนแล้วก็คลิกซ้าย แต่นี่ผมตั้งมาโครเป็น ตรงนี้เป็นคลิกซ้ายนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นคลิกซ้าย ปุ่มนี้คลิกซ้าย ปุ่มนี้คลิกขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา อะไรแบบนี้ ผมก็เลยแบบคลิกตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้นะ สมมุติผมจะคลิกขวานะครับ แบบต่อบล็อกอะไรแบบนี้ คลิกขวาแบบนี้ กดตรงนี้ไว้นะ กดตรงนี้ไว้ปุ๊บ แล้วก็คลิกขวาเลย นี่ คลิกขวาไปเลย บล็อกก็จะทำการต่อให้แบบ cursor เราอยู่นิ่งๆได้เลยอะแบบนี้
และส่วนของ OTG ผมได้ต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นยังไงนั้นก็เดี๋ยวจะพาไปดูในเกมกันเลยนะฮะ ไป
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มาดูการตั้งค่าก่อน ที่ผมตั้งเมาส์มาโครเป็นคลิกซ้ายนะครับ มันจะได้กดคลิกขวาง่ายๆเนาะ ไม่ต้องมากดคลิกซ้าย บนเนี้ย ไอตัวแป้นใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็มากดคลิกขวาข้างๆเนาะ มันจะได้แบบง่ายในการแบบควบคุมอะไรอย่างงี้ แบบนั้นเลย เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยววะ อยู่นี่ นี่นะฮะ ที่ผมตั้งไว้ก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ นี่ RC นะครับ สล็อต 1 สล็อต 2 เนาะ ก็เป็น R กับ C เนาะ จะได้ง่ายๆเนาะ นี่นะ ผมตั้งเป็นคลิกซ้ายนะครับ ไอ้คลิกขวาเนาะ button 2 แล้วก็อันบนก็ button 1 เหมือนเดิมนะฮะ มา เราไปเริ่มใช้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปเริ่มเข้าเซิร์ฟกันเลยดีกว่านะครับ ไป ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเซิร์ฟVanity นะครับ <laughs> ก็มา เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เอาเป็นอันนี้กัน Bed War เอาเป็น Solo เดี๋ยวจะไปเข้าเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้มาทำ ASMR บ่อยอะไรมากนักนะครับ เพราะว่าเพิ่งว่างนะ ไม่เชิงเพิ่งว่าง ตอนนี้ก็ยังไม่ว่าง แต่แบบหาเวลามาทำคลิปให้อยู่ <laughs> หาเวลามาทำคลิปให้อยู่เนาะ ก็ รอนะรอรอ <laughs> รอ นี่เราเข้ามาในโลกแล้วโหลดดิ นี่ฮะคลิกขวาก็ง่ายๆเลย ไม่ยากนะครับคลิกขวา ข้างไหนก็ดีต่อไปกลางไม่ได้อะต่อไปข้าง มันมีวิธีต่อนะ เขาเรียกว่า เนี่ย เอ้ย นี่มันกดไม่ติด ไม่ใช่นะฮะก็คือนิ้วโป้งผมเคลื่อนนิดนึงนะนิ้วโป้งผมเคลื่อนไปจากคลิกซ้ายนิดนึงเมื่อกี้ ก็เลยแบบ วางบล็อกไม่ติดเรื่องธรรมดา มา ใกล้จะถึงแล้วเมื่อกี้ โอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับกับการคลิกขวาเนาะ นี่คลิกขวาได้แบบนี้เลยเนาะ นี่เห็นไหม <laughs> นะ ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับถ้าใครชอบมากๆก็อย่าลืมตามเพื่อนมากดติดตามกันด้วยล่ะ มุ่งหน้าสู่ 500 Subscriber ไปละบ๊ายบายวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ส่วนนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปแล้ว